เอาละวันนี้เราอยู่ในเกม Sprunki ในเพจ6ฮะ อะไรอ่ะ <laughs> เข้าให้เองเลย โอเคเราจะมาเล่น Sprunki ที่โคตรน่ากลัวในระดับ6ฮะโห เห็นจาก เพจ5เขาบอกว่า เอ้ย อันนั้นมันของปลอมนะ ใช่แล้วฮะ อันนั้นมันของปลอม เขาก๊อปมาฮะ โอเค อันนี้ก็ของปลอมเหมือนกันแล้วแหละ <laughs> อ่ะ ดูตัวแรกกันเลย โอ้โห <laughs> อะไรเนี่ย โอ้ <laughs> โอเลนไม่น่าดูแล้วอ่ะ <laughs> โอ้โห ขนาดนี้ ที่เขาเรียกว่าปีศาจแล้วเนี่ย ปีศาจแล้วพี่ แล้ว เลดดี้ล่ะ โอ้โห ดาบ <laughs> ดาบมาเลย เอ้ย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  เอ้ยเดี๋ยวเหมือนอะไรด้วย เฮ้ย มีอะไรขาวๆอยู่ตรง <laughs> ไปแล้ว <laughs> อะไรเนี่ย แล้วดูรูปทรงดิไม่กลายเป็น ไม่ใช่แรดดี้ไปแล้วอ่ะ แล้วฉาบล่ะ โอ้โห สว่างเกิน <laughs> เดี๋ยวทำไมมันมีฉาบ1 2 3โอ้ อะไรเนี่ย แล้ว ฟันบอดล่ะ เออเลอร์เฉยเลย <laughs> เจ๋ โอ้โห แล้วนี่อะไรเนี่ย อ๋อ นี่มันพัฒนามาจากเพจ3โอเค อะไรเดี๋ยว <laughs> อะไรมันโผล่มา มันมีบั๊กด้วย เนี่ย บั๊ก นี่คือบั๊กอะ เฮ้ยเดี๋ยว โอเค มาดู มันมีบั๊กด้วยนะ ถ้าเราดูไปเรื่อยๆมันก็จะออกเองฮะ เดี๋ยวดูนะ มันจะเอาออกเอง ออกเองดิ น่ะ เห็นไหม ออกเองเลย <laughs> แล้วเราก็ใส่ไม่ได้นะ เดี๋ยวมันออกเอง <laughs> เนี่ยอะไรเนี่ย บั๊กอะไรก็ไม่รู้ <laughs> มันเพื่ออะไรเนี่ย โอเค ไปดูวาเดเลียฮะ โอ้โห <laughs> วาเดเลียไม่สวยแล้วอ่ะ วาเดเลียมีแต่ตา <laughs> ตาโต โอเค ต่อไปก็คือหมวดเอฟเฟกต์ฮะ โอเค เกรย์เป็นยังไง โอ้ <laughs> เดี๋ยว <laughs> เป็นเสียงเบสที่โคตรหลอนมาก แถมโคตรหนาด้วย อ้าว แล้วมันก็ค้าง แล้วบัตรอ่ะ โอ้โห ตา หัวโต ดูตาดิ แล้วดูมันกินข้างหน้าไปแล้ว โอ้โห ฟันแหลม แล้วการโหนดล่ะ เริ่มรำคาญไอ้นี่ <laughs> โอเค โอ้ <laughs> โอ้โห ฟันหล่อไปแล้ว <laughs> กลายเป็นการโดดกลายเป็นแสง ไฟ ไฟแดง ไฟเหลือง ไฟเขียวไปแล้ว ไฟแดงในภาษาลาวชื่อว่าไฟเสน <laughs> ไม่ใช่ ไฟแดงในภาษาลาวชื่อว่าไฟอำนาจ ไฟสีเหลืองที่ชื่อว่า ที่ในภาษาลาวเขาเรียกว่าไฟลังเล และไฟเขียวที่ชื่อว่าไฟเสรี มัวเสียเวลาเยอะ โอเค ตัวต่อไปเลย โอแวก โอ้ย <laughs> ตัวอะไรเนี่ย <coughs> บอกก่อน นี่ตัวอะไรเนี่ย อ้าว แล้วทำไมจังหวะมันเป็นอย่างเงี้ย <laughs> อะไรเนี่ย แล้วหมีล่ะ เป็นไม้ โอ้โห โดนเสียบเต็มๆเลยลูกพ่อ <laughs> แล้วในหมวดเมโลดี้ล่ะ แล้ว อ่ะ มิสเตอร์ซัน อุ้ย <laughs> โคตรสมจริงอ่ะ อุ้ย อ้าว ไม่มีแอนิเมชันอีก อ่ะ แล้ว ดูเบิลล่ะ อุ้ย อุ้ย ตึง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  เฮ้ย เราชอบดูเบิลล่ะ โคตรโคตรชอบเลย เดี๋ยวนะ ติงแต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 งตึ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 ง โอ้ย อย่างนี้แหละ ต้องอย่างนี้ แล้วต้นไม้ล่ะ ต้นไม้ โอ้โหย ต้นไม้โคตรหลอนเลย โอ้ย แล้วทำไมมันตัวใหญ่ โอเค ต่อไป ไซมอนล่ะ อุ้ยหี กลายเป็นผี กลายเป็นปีศาจไปแล้ว หือ ปีศาจตาเดียว อันนี้ก็ตาเดียวเหมือนกันอะ แล้วทันเนอร์ล่ะ อู้ เหมือนเดิมเลย <laughs> เหมือนเพจสี่เลยอะ โอ้ย สงสารทันเนอร์อะทันเนอร์เจ็บ เจ็บทรมานมาก <laughs> แล้วดู <laughs> แล้วมันจะขยับหัวอะไรนักหนาเนี่ย อะไรเนี่ย missing หายไปเหรอ ฟันคอมพิวเตอร์หายไป อ้าว แล้วมันก็เอาออกให้เองเลย โอเค อะ อะไรเนี่ย เอ้า แล้วมันก็เอาออกให้เอง <laughs> อ่ะ ไปเฟนด้า โอ้โห ชึ่ง ตึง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  โอ้โห หลอนมากเลย เฮ้ย เดี๋ยว เหมือนว่าไอเวนด้ามันจะแยกร่างอะเดี๋ยวดู แล้ว <laughs> อ่ะ พิงกี้ อู้หูย เหมือนเดิมเลย ต่อไปเจวินล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันหน้าดำขนาดเนี้ย หน้าดำเลยเหรอ โอเค คราวนี้แบ็คอ้าว แบ็คหาย อ่ะ ไม่เป็นไรอะงั้น รวมเพลงเลย อ่ะ ใส่เข้าไป <laughs> เดี๋ยวใส่ โอ้โห มา เดี๋ยวทำไมเกรมันลอยได้อะ อ่ะ ใส่ไป โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
Yeah. I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I